สวัสดีครับพี่โจ๋ยนะครับ วันนี้จะมาสอนน้องๆในการใช้ตัวโปรแกรม uNeedLife นะครับสำหรับการทำข้อเสนอแบบประกันให้ลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเลยก็ให้ทำการล็อกอินเข้าตัวระบบ ไอ โม นะครับ อันนี้พอดีพี่ล็อกอินค้างไว้สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะก็ให้ใส่รหัสและก็ password ของตัวเองนะครับ ก็เข้ามาสู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับสำหรับระบบ ไอ โม ของเราณปัจจุบันก็จะมีมุมมองให้มองไปที่ขวามือนะฮะ จะมีมุมมองทั้งแบบปัจจุบันกับแบบใหม่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกในการใช้ของแต่ละท่านเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบใหม่ให้เรามองตรงคำว่าธุรกิจใหม่นะครับ ที่บอกว่าขั้นตอนที่สี่ ให้เราหาตรงคำว่าเครื่องมือนำเสนอขายประกันชีวิตนะครับ ส่วนถ้าเราใช้มุมมองที่ชื่อว่าแบบปัจจุบันเนี่ย เราก็มาดูตัวแอปพลิเคชัน ที่ชื่อว่า uNeedLife ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลือกจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นตัวโปรแกรมก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้าแรกของ ตัวโปรแกรม uNeedLife นะครับ ให้มองไปตรงแถบด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นให้เราปรับข้อมูลของลูกค้าได้นะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าคนสำคัญนะฮะ เราอาจจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อเป็นคุณลูกค้า A ก็ได้นะครับ อายุตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นกรณี ลูกค้าของเราอายุ สามสิบหก ปี เพศหญิงนะครับ ก็ให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนอายุกับเปลี่ยนเพศลูกค้านะครับ แล้วก็กดตกลงตรงมุมขวามือด้านบนได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวข้อมูลลูกค้าเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้ในการทำการเสนอแบบประกันนะครับ ด้วยความที่ เอ เอ เป็นบริษัทประกันชีวิตนะครับ การทำประกันไม่ว่าจะเป็นตัวประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพเองเนี่ย ก็จะต้องมีตัวประกันหลัก ซึ่งก็คือตัวประกันที่มีความคุ้มครองชีวิตเป็นหลัก ส่วนประกันสุขภาพต่างๆของ เอ เอ จะถือว่าเป็นกลุ่มสัญญาเพิ่มเติมนะครับ กลุ่มสัญญาเพิ่มเติมเราก็จะเลือกจากแถบข้อมูลด้านล่างนะครับ ก็เริ่มต้นให้เราไปเลือกที่แบบประกันหลักก่อนนะครับ แบบประกันหลักเราก็จะเห็นแถบด้านบนนะครับ จะมีคำว่าทั้งหมด สะสมทรัพย์ นะสะสมทรัพย์ของเราตอนนี้ก็เหลือค่อนข้างน้อยแล้วฮะ ก็เหลือ สอง ตัว Excellent กับ Endowment สิบห้าทับยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีแบบประกันที่เน้นความคุ้มครองชีวิตนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบไหน พี่ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเคสแรกเป็นลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากต้องการทำประกันสุขภาพแล้วกันนะครับ เราก็จะเลือกตัวหัวประกันชีวิตเข้าไปเป็น ยี่สิบ ไปไลฟ์นันพาแล้วกันนะครับ อันนี้ทำแบบทุนประกัน หนึ่งแสน ต่ำสุดเพื่อให้ทำประกันสุขภาพได้นะครับ ทีนี้ขั้นต่อมาเราก็จะมาเลือกในส่วนของตัวสัญญาเพิ่มเติมหรือว่าตัวประกันสุขภาพนั่นเองนะครับ ให้คลิกตรงสีฟ้าที่บอกว่า เพิ่มลดสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ตัวสัญญาเพิ่มเติมก็จะมีหลายหมวดหมู่อีกเช่นกันนะครับ มีทั้งแถบทั้งหมด อุบัติเหตุนะฮะ อุบัติเหตุในกรณีนี้ก็จะเป็นตัวอุบัติเหตุที่เน้นในเรื่องของค่าชดเชยต่างๆนะครับ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลนะฮะ เอ เอ ก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็ในหมวดของโรคร้ายแรงนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายตัวแล้วก็อื่นๆนะฮะ อันนี้จะขออนุญาตทำตัวอย่างให้ดูกับกรณีที่เป็นประกันสุขภาพนะฮะ ไอ้ลูกค้ามาตัวที่ขายดีที่สุดณปัจจุบันของ เอ เอ เราก็เป็นตัว Health Happy นะฮะ ประกันเหมาจ่ายที่มีชื่อว่าเหมาเบิ้ลคุ้มนะฮะ สโลแกน แผน อย่างกรณีแผน หนึ่งล้าน เบี้ยเฉพาะในส่วนของสุขภาพจะอยู่ที่ สองหมื่น นะฮะ ตรงนี้เราสามารถปรับแผนได้โดยเลือกแผนตามที่ลูกค้าต้องการได้นะฮะ ค่าเบี้ยก็จะปรับตามขึ้นไป พี่ขออนุญาตเลือกแผนกลางๆ แล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดคือแผน ห้า ล้านแล้วกันนะครับ แล้วเราก็มองไปตรงมุมขวาบนให้กดเลือกคำว่าเลือกสัญญาเหล่านี้ อ่า เราก็จะเห็นเป็นค่าเบี้ยรวมนะครับ ตรงด้านล่างขวามือล่างนะฮะ แถบด้านล่างสุดเลยก็จะบอกว่ามีความคุ้มครองชีวิต หนึ่งแสน บาทนะครับ เป็นแบบประกันที่ชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีคุ้มครองจนถึง เก้าสิบเก้า เบี้ยหลักอยู่ที่ สองพัน กับ เก้าสิบสาม บาท ส่วนเบี้ยสัญญาเพิ่มเติมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อ่า สองพัน สองหมื่นห้าพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาท เบี้ยรวมจะเป็นที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทครับ ทีนี้หากเราอยากดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมในตัวแบบประกัน เอ เอ Health Happy เราสามารถมากดตรงคำว่ารายละเอียดในแถบของตัว เอ เอ Health Happy ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงผลประโยชน์ต่างๆของแผนประกันสุขภาพ เอ เอ Health Happy ให้เราดูนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถแคปหน้าจอส่งให้ลูกค้าได้นะครับ หลังจากนี้เราสามารถดูในส่วนของการแสดงภาพรวมได้นะครับ อพอกดแสดงภาพรวม ก็จะ ตัวโปรแกรมก็จะพาเรามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของทั้งผลประโยชน์นะครับ ว่า แผนประกันของเราให้ผลประโยชน์เป็นเงินคืน อย่างไร มีมูลค่าเวนคืนเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็สามารถดูเบี้ยรวมได้ เบี้ยสะสมได้ว่าในว่าในแต่ละปีเนี่ย ในส่วนของเบี้ยประกันสุขภาพมีการปรับเพิ่มไหม เพิ่มขึ้นในช่วงแต่ละและในช่วงอายุเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาดูจากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับการทำข้อเสนอในเรื่องของตัวประกันสุขภาพนะครับ สำหรับตัวนี้เราก็จะขออนุญาตกลับมาสู่หน้าจอหลักนะฮะ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นลูกค้า ให้โจทย์ว่าเป็นเพศชาย ยี่สิบห้า ปีแล้วกันนะครับ เราก็เข้ามาเปลี่ยนข้อมูลลูกค้านะครับ เป็นชายอายุ ยี่สิบห้า ปี อาจจะต้องการทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีเน้นการเก็บออมนะครับ เราก็ <coughs> ทำการเอาตัวสัญญาประกันสุขภาพออกนะครับ <coughs> อ่าก็อาจจะเปลี่ยนตัวประกันหลักนะครับ เป็นตัวสะสมทรัพย์แล้วกันนะครับ เป็น Excellent Nanpa ครับ อ่าทีนี้ ลูกค้าอาจจะบอกว่า budget มี budget ให้อยู่ประมาณแสนหนึ่งเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ เราก็ลอง สามารถปรับความคุ้มครองปรับเบี้ยดูได้นะครับ ตรงนี้สามารถ ปรับตัวเลขได้นะครับ อาจจะมาปรับที่เบี้ยก็ได้ สมมุติลูกค้าให้โจทย์มาว่าต้องการชำระเบี้ย เน้นเพื่อซื้อเพื่อลดหย่อนภาษี หนึ่งแสน บาท แล้วก็สามารถมาปรับตัวเลขเบี้ยให้เป็น หนึ่งแสน บาทได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขความคุ้มครองมันเปลี่ยนไปนะครับ เราจะได้ความสำหรับเพศชายอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ การชำระเบี้ย หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะได้ความคุ้มครองมาที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับสำหรับแบบ Excellent ทีนี้เราก็ลองกดแสดงภาพรวมดูได้นะครับ ในการแสดงภาพรวมนะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวสัญญาตัวนี้จะมีเงินคืนให้นะครับ ก็จะเขาก็จะให้เราเห็นภาพคร่าวๆในเรื่องของตัวเงินคืนนะครับ ก็จะบอกว่าเบี้ยหลักสะสมเราชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีนะฮะ จะได้เงินคืนทั้งหมดตลอดโครงการอยู่ที่ ชำระเบี้ยไปทั้งหมด ยี่สิบ ปี ก็คือปีละ หนึ่งแสน ก็คือ สอง ล้านนะครับ แต่ว่าตลอดสัญญาเนี่ยจะได้เงินคืนทั้งหมดอยู่ที่ สองล้านสองนะครับ กรณีลูกค้ามีฐานภาษีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เงินลดหย่อนภาษีอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถปรับในส่วนของลดหย่อนภาษีได้โดยการระบุข้อมูลลูกค้านะครับว่าลูกค้ามีฐานภาษีอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ ส่วนข้อมูลด้านล่างนะฮะก็จะบอกว่าผลประโยชน์นะฮะในแต่ละช่วงเป็นอย่างไรบ้าง อย่างเช่นถ้าลูกค้าทำตอนอายุ ยี่สิบห้า จ่ายเบี้ยปีละแสนนะครับ ณ ตอนที่ปีอายุ ยี่สิบแปด นะครับ หรือทุกๆ สี่ ปีในแบบนี้จะมีเงินคืนนะฮะ ตอนที่ปีที่ ยี่สิบแปด เขาจะได้เงินคืน หกหมื่นห้าพัน นะฮะ ปีที่ สามสิบสอง ปีที่ สามสิบหก ปีที่ สี่สิบ นะฮะ ที่จะได้เงินคืนปีละ สี่ ปี หกหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วตอนจบสัญญาเขาจะได้เงินคืนไป หนึ่งล้านเก้า นะครับ แล้วก็สามารถดูตารางมูลค่ากรมธรรม์ได้นะฮะ ว่าหากจะเราจะลูกค้าจะเวนคืนณช่วงปีไหนจะได้เงินคืนเท่าไหร่ หรือหากจะใช้เป็นกรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จหรือว่าขยายเวลาเนี่ย จะมีเงินคืนตอนทำเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถมาดูข้อมูลคร่าวๆได้ครับ อย่างไรก็ ลองมา กดเล่นๆดูได้ครับสำหรับตัว uNeedLife นะครับ ตรงนี้กดเล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหา อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ อยากจะให้ทริคไว้นะครับในเรื่องของการกดตัวโปรแกรม uNeedLife ในกรณีของฐานรายได้นะครับ บางทีเราอาจจะกดรายได้ของลูกค้าไว้น้อยนะครับ การคำนวณแบบประกันบางแบบเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถแสดงผลให้เราเห็นได้เหมือนกัน บางทีเราอาจจะต้องลองมาใส่ฐานรายได้ลูกค้าให้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เช่นอาจจะใส่ไปสัก สองถึงสี่ ล้านเนี่ยฮะ แล้วก็ฐานภาษีตรงนี้เราก็สามารถมาปรับได้เหมือนกันนะครับ เป็นฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ พอปรับฐานภาษีก็จะเห็นเลยว่าตัวเลขในเรื่องของการลดหย่อนภาษีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างถ้าลูกค้าฐานภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีของเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปการสอนในเรื่องของการใช้ตัวแอพพลิเคชัน uNeedLife ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ